อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งวันนี้เราเริ่มต้นด้วยต่างหูเม็ดเดียวค่ะ ต่างหูที่ใส่ได้แทบทุกโอกาส แล้วก็ใส่ได้แทบทุกวันเลยนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,900 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 77.84% ค่ะ แล้วก็เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ ตกเม็ดละด้วยประมาณ 15 ตัง 2 เม็ด รวมเป็น 30 ตังรามด้วยประมาณ 97 ค่ะ เพชรสวย มี 5 เตยนะคะ ทั้งหมดจะมี 5 เตย ชิ้นนี้จะเป็นงานที่เขาใช้แป้นเล็กๆนะคะ แป้นเล็กๆ เป็นแป้นจิวเวลรี่ แล้วก็ก้านจะยาว ก้านชิ้นนี้จะยาวเพราะว่าเขาจะใช้ฐานแค่1ชั้นค่ะ ปกติจะมีฐานอีกชั้นหนึ่ง ทำให้แบบว่าเห็นแบบว่าเหมือนกับว่าฝังเข้าไปในหูเลยอะนึกออกไหมคะ แบบติดติ่งเราแบบอย่างนี้เลย คุณเคยนะเคยแบบว่าไปที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ ก็ร้านนั้นจะเป็นร้านขายยาที่เปิดมาเกือบ100 ปีแล้วแหละนะ หรือเป็น100 ปีแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ ร้านดั้งเดิมแล้วมีเจ๊เขาใส่ต่างหูค่ะ แล้วแบบนะชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่ว่าหูเหมือนกับเพชรไปแปะอยู่ที่หูเลยอะเพชรไปแปะอยู่ที่ผิวหูเลยอะเนี่ยค่ะเขาน่าจะเป็นเตยแบบนี้แน่เลยเตยชั้นเดียว ถ้าเกิดเป็นเตย2ชั้นก็จะตั้ง เวลาเรามองข้างเนี่ยจะเห็นแบบว่าตั้งอยู่เลยใช่ไหมคะ แต่อย่างเงี้ยเหมือนแนบกับผิวใบหูเลย ดูดีนะคะ บอกเลยดูดีชอบเลยอะเนี่ยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแนวนั้นนะคะ แล้วก็ก้านจะยาว จะได้ก้านยาว 1.3 แป้นเขาก็ทำมา balance กันนะคะ กับตัวชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานช่างรวม 1.5 เพชรสวยค่ะ เพชรสวยกริปนะ เพชรสวยกริปสวยสะอาด ใครที่ชอบงานเบาๆใส่แล้วไม่หนักตัวนะคะ พิจารณาได้เลย เพชรสวยสะอาดทั้งสองข้าง ก้านยาวกันยาวเท่ากันทั้งสองข้าง แล้วก็แป้นค่ะ นานๆเจอทีนะคะ ทรงแบบนี้นะ ทรงแนบกับผิวใบหูเลย แนบเลย นี่ค่ะ เพชรสวย สวยสะอาดส่องแล้วเหลี่ยมดีไฟดีนะคะ เหลี่ยมคมจึกเลยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยจ้า แหวนทับทิมพม่าเผาเก่าค่ะ ท่านใดที่ต้องการทับทิมสวยๆเผาเก่านะคะ ชิ้นนี้ลองพิจารณาดูค่ะ มาในราคาเพียง 13,900 บาทเป็นราคาส่งนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 76.81% ค่ะ น้ำหนักดีด้วย 5.35 กรัม เป็นการชั่งรวม น้ำหนักดีนะคะ 5.35 กรัม ไซส์แหวน 54 แล้วก็พลอยมาพร้อมใบเซอร์ค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆ แล้วเรามาซูมดูกันด้วยนะคะ ความเรียบร้อย นี่ค่ะ ใส่ติดนิ้วได้นะคะสำหรับท่านที่ชอบพลอย พลอยล้วนๆเลยวงนี้ พลอยล้วนๆอย่างสวยอ่ะ อย่างสวยแล้วก็ เซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยใส่ติดนิ้วได้น้ำหนักแหวนดี 5.35 กรัม น้ำหนักดีเลยทีเดียวนะคะ น้ำหนักดีเลยดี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 มาก เนี่ยค่ะ ไซส์พลอย โอบหน้านิ้วอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็ไซส์ 54 นิ้วกลางได้นิ้วนางได้นะคะ สวยค่ะ พลอยประกายดีนะ เห็นไหมคะ พลอยสวยมาพร้อมใบเซอร์ Natural Ruby พลอยทับทิมแท้ธรรมชาติสีแดงพม่า เผาเก่า ขีดเส้นใต้ตรงเผาเก่าเผาเก่านิด น้อยมากแล้วนะ ในตลาดมีน้อยมากๆแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นเผาใหม่นะคะ ทักได้เลยจ้า ต่างหูห่วงนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นหูห่วงหางกระรอก วันก่อนติดใจกันหลายท่านเลยนะคะ วันนี้มาเพิ่มค่ะ ได้มาไม่เยอะนะคะ ได้มาทีละชิ้นอะไรแบบนี้ บางทีก็เว้นไปสักพักเลยเหมือนกันนะคะ ต่างหูห่วงหางกระรอกเนี่ยนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง 15,500 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 78.93% ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 8 เม็ดนะคะ 8 เม็ดนี้ตกรวมแล้ว 36 ตังค์นะคะ 36 ตังค์ รวมทั้งหมด 36 ตังค์ ตกเม็ดหนึ่งโดยประมาณ 4 ตังค์กว่าๆ เกือบๆจะ 5 ตังค์นะคะ เพชรสวยสะอาดน้ำ 97 โดยประมาณ น้ำหนักชั่งรวม 2.41 กรัม ต่อมาเรามาซูมดูเพชรกันนะคะ ดูกันทีละข้าง แล้วก็ ลายเขาเก๋นะ ตรงนี้เป็นฝังล็อก ตรงนี้จะเป็นฝังเหยียบแบบ เตยจิกนะคะ ลายแปลกดีนะคะ มีรูปแบบของเตยผสมค่ะ ทำให้ดูเก๋นะคะ งานดูเก๋ เพชรสวยนะคะ เพชรสวยสะอาดค่ะ ส่องตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพชรสวยสะอาดค่ะ อันนี้จะเป็นงานแบบแนบหูนะคะ เพราะว่าห่วงเขาไม่ได้ใหญ่มากนะ ซ้ายแบบแนบใบหูนะคะ กว้างอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอยาวนะคะ จนถึงขอบตรงนี้นะคะ ขอบก้านนะคะ จนถึงก้านนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นสำหรับเขาเรียก แนบใบหูนะคะ เท่ากันทั้งสองข้างแล้วก็เรามาเช็คล็อกพร้อมกัน ตึ๊บแน่นดีอีกข้างหนึ่ง แน่นดี ท่านใดชอบเพชรสวยๆแล้วก็ลายแปลกๆเก๋ๆนะคะลองพิจารณา ชิ้นนี้ดูได้เลย ดูหลายๆระยะเห็นไหมคะไฟดีวิ้งวับ นี่แนบใบหูนะคะรุ่นนี้ไซส์นี้นะคะทักได้เลยค่ะน่ารักมากเลยใส่ติดหูได้นะคะ แหวนเขียวสองแถวค่ะเป็นเขียวส่องเผาเก่านะคะค้นหาแบบพยายามหาพลอยเผาเก่ามาให้ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็จะหาตัวเรือนโบราณให้ด้วยนะคะเพราะตัวเรือนโบราณเนี่ยเขาจะใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูงค่ะชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง 12,500 บาทเรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 87.33% นะคะน้ำหนักดีค่ะ 4.36 กรัมไซส์แหวน 54 ท่านใดที่มีกำไลแบบนี้หรือต่างหูเม็ดเดียวที่เป็น เขียวส่องนะคะลองพิจารณาดูค่ะจัดเซตค่ะ ต่อมาเรามาเช็ดพลอยให้หน่อยนะเช็ดพลอยแป๊บ จะให้ผ้าเช็ดพลอยไปให้ด้วยนะคะเช็ดพลอยเช็ดเพชร เห็นไหมคะ วิ่งเลยอ่ะ น้ำดี ตอนนี้ลมเริ่มแรงนะคะหน้าร้านจะมีหุ่นก็จะมี หุ่นน่าจะตกนะ ตกกระจายหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ไฟดีค่ะพลอยสวยด้วยมาพร้อมใบเซอร์นะคะ ก้าน ก็สวยเห็นไหมคะ น้ำหนักเขาดีอ่ะ 4.36 กรัมนะคะ 4.36 กรัม ไม่บางไม่อะไรแล้วก็ไม่เบอะบะ ได้เลยแล้วก็มาพร้อมใบเซอร์เอาเดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนไซส์54ไซส์เม็ดพลอยอยู่ประมาณไหนอยู่ประมาณเนี้ยค่ะเดี๋ยววัดนะคะ อยู่ประมาณ4มิลเป็นทรงไข่ ความยาวอยู่ประมาณครึ่งเซน หน้ารวมอยู่ที่ประมาณ 1.2 มิล 1.2 เซนอะไรเขาเรียกมิลหรือเซนนะ 1.2 นั่นแหละค่ะนะ ก็ พลอยแท้ธรรมชาติสีเขียวอมฟ้า ไทยแลนด์สยามเผาเก่า โอ้โหดีงามแล้วทอง 4.36 กรัม 12,500 บาทเท่านั้นท่านใดชอบ ทักได้เลยทักได้เลยนะคะ หายากค่ะโอ้หายากมากจริงๆสำหรับเผาเก่าราคาดีๆนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเขียวส่องท่านชาย สังเกตดีๆจะเห็นสองสีมีทั้งเขียวและเหลืองค่ะ มีทั้งเขียวและเหลืองเราซูมดูพลอยนี่มีเสน่ห์นะคะ แต่ละเม็ดเนี่ยคือเขาเป็นมีความเป็น unique มีความเป็นสวยหล่อเฉพาะชิ้นเฉพาะเม็ดเลยค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเม็ดในโลกนี้พลอย มีความแบบว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 18,800 บาท เป็นราคาส่งนะ เป็นราคาส่งนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงเลย 80.81% เพชร 8 เม็ด ตกแล้วรวมทั้งหมดนั่นก็คือ 15 ตังค์ 8 เม็ด รวมแล้วประมาณ 15 ตังค์นะคะ ตกเม็ดละประมาณ 2 ตังค์นะคะ 2 ตังค์ 2 4 6 8 10 12 14 16 ตีว่าประมาณ 2 ตังค์ น้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวยค่ะ ส่องให้แล้ว 6.12 กรัม น้ำหนักดีค่ะ ไซส์แหวน 59 ไซส์แหวนแต่ละวงนะคะ คุณสามารถขอรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะ ไม่ต้องไปเสียเงิน ไม่ต้องไปเสียทอง ไปตัดออกหรืออะไรนะ ถ้าใส่ไม่ได้นะคะ รับซิลิโคนลดไซส์แหวนแล้วเรามาพันก้านแหวนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เผื่อต่อไปส่งมอบส่งต่อให้ลูกหลานและลูกหลานแบบ นิ้วเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ หรือนิ้วใหญ่กว่าเราอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ยังได้กันอยู่นี่ค่ะ พลอยแท้ธรรมชาติ สีเขียว อมเหลือง ไทยแลนด์ เผาเก่า เลิศมาก เมื่อกี้วัดหน้าพลอยหรือยังเอ่ย ไม่รู้วัดหรือยังวัดใหม่นะ วัดใหม่เพราะ ไม่แน่ใจ บางทีพูดนี่คือในใจเนี่ยมีเป็นหมื่นล้านคำอยากจะบอกอะไรทุกอย่างเลย จนลืมนะคะว่าเราทำอะไรไปนะเมื่อกี้ไซส์59ค่ะ พลอยสวย พลอยสวย นี่นะคะ เขียวส่องค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ